สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันแปด นะคะ อีกไม่กี่วันก็เป็นวันรวยกันแล้วนะคะ ใน อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบห้า ของงวดประจำวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แนวทางก็จะมีตามรายชื่อนี้เลยนะคะก็จะมีแนวทางของ หวยเงินเทวดานะคะ แนวทางแอดปนุ่นหรือแอดแว่นะ แนวทางของยายแล แนวทางของแอด arno แนวทางของแอดเก้นะคะ ซึ่งแอดได้มาเป็นโกรันอัพนะคะ แล้วก็รันอัพนะ แนวทางของ แอดคม ซึ่งแอดได้มาเป็นฉบับที่เป็นโครงสร้างสองตัวบนล่างฉบับสีเขียวๆนะ แนวทางของแม่จำเนียร แนวทางของแอดระพีพงษ์แล้วก็ปิดท้ายที่เลขดับแอดระเด่นนะคะ เราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันเลยนะคะ เริ่มที่แนวทางของท่านนี้เลยหวยเงินเทวดานะสำหรับคนที่แล้วนะคะ เจ้านี้ถ้าใครวิ่งนะคะก็ได้เลขวิ่งบนห้านะคะ แล้วก็ได้เลขวิ่งล่างสองและได้สอง สาม สองตัวบนเข้าตัวกลับนั่นเองโอ้สองตัวล่างเข้าตัวกลับนั่นเองนะ <laughs> อ่า และได้ตัวครบบนเห็นไหมคะอ่าเห็นไหมคะตัวนี้นี่ได้ครบบนทั้งสามตัวเลยใช่ไหมห้า หก สามเลยใช่ไหมคะอ่าแล้วสำหรับในงวดนี้นะคะแอดได้มาเงินเทวดานะคะอ่าแนวทางก็ให้มาตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะขยายให้ดูนะอ่า ให้วิ่งบนที่แปดนะคะแนวทางเลขเด่นให้มาก็จะมีห้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด แปด ห้าแล้วก็เจ็ด ห้ารอง สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า แปดแล้วก็แปด ศูนย์ ห้านะคะแล้วก็ในทางล่างนั้นให้วิ่งที่ห้านะ ให้เน้นที่ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้าแล้วก็สาม ห้านะคะแล้วให้ตัวกันมาด้วยนะอันนี้กันบนล่างนะคะก็จะมีสอง สี่ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก เก้าแล้วก็เก้า ห้านั่นเองและให้ตัวเลขครบบนมาคือสอง ห้า แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ นะคะอ่ามาดูกันนะคะว่าก็เน้นทางของหวยเงินเทวดาเนี่ยจะเข้าอีกไหมแอดนำมาแบ่งปันกันเหมือนเดิมนะคะมีใครที่รอเจ้านี้อยู่ไหมคะ อ่าแคปหน้าจอกันไปนะ แอดพูดผิดถูกนั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ <laughs> ต่อไปนะคะต่อไปก็จะเป็นแนวทางของท่านนี้เลยนะคะแนวทางของยายแลนนะสำหรับเจ้านี้ได้มาสองฉบับฝั่งซ้ายมือนะคะก็จะเป็นแนวทางชุดส่วนตัวหม้อโรงทานนะคะซึ่งเจ้านี้ต้องบอกว่าอ่าไม่ได้ลงหลายงวดมากๆนะคะฝั่งซ้ายมือนั้นเป็นชุดส่วนตัวหม้อโรงทานใช่ไหมนะคะก็ให้มาคืออ่าหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดสี่แปดหกสี่หกห้าหกเอ่อแปดหกห้าแปดแล้วก็เก้าหกนะคะอ่าแล้วก็ฝั่งขวามือนะคะก็จะเป็นทางชุดอ่าสามตัวหนุมานนะคะให้มาทั้งหมดกี่หางมีทั้งหมดแปดหางนะคะก็จะมี เจ็ด หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง หก สี่ เก้า หก ห้า สี่ แปด หกแล้วก็สาม ห้า แปดนะคะงวดนี้นะคะลุ้นกันว่าจะเข้า หรือเปล่านะแอแลนะคะ แคปหน้าจอกันไปนะ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางชุดสองตัวแล้วก็สามตัว ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ แอดเป็นนุ่นหรือแอดแว่นะคะสำหรับในงวดที่แล้วนั้นเจ้านี้เขาจะเป็นทางที่เป็นวิ่งรูดห้านะคะ ในงวดนี้ให้มา ชุดเลขรูดที่เน้นที่สามรองศูนย์นะ เม็ดเดียวสองตัวนะคะก็คือสามศูนย์นั่นเองนะคะให้ชุด ที่เป็นสามตัวมาสามหางคือเจ็ดศูนย์สาม สามหกสามแล้วก็ศูนย์สามหก ชุดสองตัวรองนะคะก็จะมีสามสี่ สามหก สามแปด ศูนย์สี่ ศูนย์หกแล้วก็ศูนย์แปดนั่นเองนะคะแล้วก็ ชุดเน้นด้วยนะคะ คือสามเจ็ดแล้วก็ศูนย์เจ็ดนะงวดนี้นะคะลุ้นกันนะคะว่าจะเข้านะคะที่เป็นวิ่งรูดหรือว่าชุดสองตัวสามตัวนะคะแอดเม็ดนุ่นหรือแอดแวนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของแอดระพีพงศ์นะคะครั้งที่แล้วมันหลุดไปในงวดนี้ให้มาในทางวิ่งรูดที่สองนะคะ ให้มา ชุดเน้นๆคือสองหกแปดสองหกนะคะแล้วก็ให้ชุดสองตัวเน้นๆมาคือสองห้า สองเจ็ด สองแปดและสองเก้านะคะถ้าใครว่างวดนี้นะสองจะมาก็วิ่งรูดเอ่ยก็ได้นะคะเราหกระวังเก้าด้วยนะคะระวังด้วยนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของแม่จำเนียรนะคะงวดที่แล้วก็เข้าที่เป็นสามหก สองตัวบนเข้าตัวกลับใช่ไหมนะคะสำหรับในงวดนี้นะคะก็ได้มาเรียบร้อยนะคะแนวทาง ชุด สองตัวสิบหางนะคะแล้วก็ ชุดที่เป็นรายละเอียดยิบย่อยนะคะฝั่ง ขวามือแล้วก็ฝั่งด้านล่างนะคะแคปหน้าจอกันไปนะคะงวดนี้ชุดเลขเด่นสิบหางนะคะก็จะมีสองเก้า เจ็ดศูนย์ สองสี่ เก้าแปด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ศูนย์เก้า ศูนย์ห้า หนึ่งห้า แล้วก็หกเจ็ดนะคะ ในงวดนี้เนี่ยแม่จำเนียรให้เด่นสุดที่สองเก้านะคะ งวดนี้จะเข้าหรือเปล่าเราลุ้นกันนะอืมแคปหน้าจอกันไปนะคะสองเก้าอ้าวสองเก้าวสัน <laughs> อ่าแม่จำเนียรนะคะ แคปไปเด้อนะคะอ่าต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของท่านไหนแนวทางของ อ่าแอดคมนะคะซึ่งเป็นชุด โครงสร้างสองตัวบนล่างชุดเต็มเพิ่มเติมมานะคะ อ่าซึ่งงวดที่แล้วก็เข้าที่เป็นสามหกสองตัวบนเข้าตัวกลับนะในงวดนี้ให้มานะคะ ตัวเลขนะตามนี้นะอ่าก็จะมีตามนี้เลยห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าแปด ห้าเก้า หกหนึ่ง หกสอง หกสามไม่มีอ่ะหกห้า หกเจ็ด หกเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าแปด ศูนย์สาม ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หกแล้วก็ศูนย์เก้านะแอดอ่าก็อ่านตามนี้นะคะอืมอ่านตามรายอ่า รายชื่อวสันไม่ใช่รายชื่อสิเป็นอ่าตัวเลข <laughs> เป็นตัวเลขที่แอดได้มานะคะก็มาดูกันนะคะว่าแอดคมงวดนี้จะเข้าอีกไหมนะอันนี้เป็นชุดเต็มนะคะชุดเต็มมาล่างนะ ทำไมวันนี้รู้สึกว่าอาจจะบ้องบ้อง <laughs> หรือหรือจะบ้องทุกงวด <laughs> หรือบ้องหรือบ้องอยู่เอ่อปกติหรือเปล่า <laughs> อ่ะต่อไปค่ะเป็นทางของแอดเก้นะฉบับแรกก็จะเป็นแนวทาง Go Run Up หรือวิ่งบนฉบับทองนะคะงวดที่แล้วก็ที่เลขสามใช่ไหมสามที่หลักหน่วยบนนะคะในงวดนี้ให้มา Go Run Up นะคะให้วิ่งบนที่อ่าแปดกับเก้านะคะมาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือเปล่านะคะต่อมาฉบับที่สองก็จะเป็นแนวทาง Run Up ฉบับสีม่วงหรือวิ่งบนนะคะงวดที่แล้วก็ไม่เข้านะคะหลุดไปในงวดนี้ Run Up แอดเก้ให้มาคือห้ากับแปดนะคะงวดนี้จะเข้าหรือเปล่าเราลุ้นกันนะแอดเก้นะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของแอด arno นะคะอ่าสำหรับในงวดที่แล้วนั้นก็จะเป็นทางที่เป็นเลขวิ่งสามใช่ไหมถ้าใครวิ่งสามก็รวยทั้งบนล่างเลยนะในงวดนี้ให้มาแนวทางวิ่งที่หกหรือเด่นหกนะ สองตัวให้เน้นที่หก สองนะคะรอง หก สี่ หก แปด หก เก้าและหก ห้านะคะและให้ชุดสามตัวมาเน้นที่สี่ หก สองนะคะงวดนี้จะเข้าหรือเปล่าเราลุ้นกันระวังเลขหกและเก้าระวังด้วยนะคะสำหรับแนวทางอของแต่ละท่านที่มีหกมีเก้านะคะ ต่อไปค่ะเป็นแนวทางของท่านนี้เลยเลขดับหรือปิดท้ายที่เลขดับของแอดระเด่นนะฉบับแรกก็จะเป็นดับบนนะคะงวดที่เราให้มาคือเลขเจ็ดนั้นผ่านใช่ไหมในงวดนี้ให้ดับบนที่เลขสี่นะคะงวดนี้จะผ่านอีกไหมเราก็ลุ้นกันนะคะแล้วก็ฉบับที่สองฉบับนี้ก็จะเป็นดับล่างนะงวดที่แล้วให้ดับล่างที่หกนั้นผ่านใช่ไหมคะออกสาม สองนะสำหรับงวดนี้ก็ให้ดับล่างที่ศูนย์นะคะงวดนี้จะผ่านอีกหรือเปล่าเราก็มาลุ้นกันนะคะค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เท่าไหร่นะ อี พี ที่ ยี่สิบห้า ของงวดประจำวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะท่านใดที่ดูชอบแอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะแล้วเราก็มาเจอกันใหม่ในวันต่อไปแล้วก็ อี พี ต่อไปอ้อสำหรับแนวทางที่แอดชอบหรือซื้อลอตเตอรี่แล้วนะคะก็คือ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม แล้วก็เมื่อวานซื้อเลขอะไรนะจำไม่ได้อ่าห้า แปด ศูนย์ นะคะเอ๊ะมีแค่สามหางเท่านี้นะคะอ่าแอด สำหรับในงวดนี้ ซื้อลอตเตอรี่แค่ สามหางนี้นะอืม ค่ะแล้วเรามาเจอกันใหม่ในวันต่อไป อี พี ต่อไปนะสวัสดีค่ะ